สวัสดีครับผมสวัสดี FC แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศครับที่กำลังรับชมช่างวุฒินะครับขอบคุณกำลังใจดีๆที่มอบให้นะครับผม มี FC นะครับ บางท่านก็ถามมาเนาะว่าเห็นช่างวุฒิ ทำการเชื่อมอลูมิเนียมนะครับ ใส่ลวดเชื่อมจั่งใดนะครับเชื่อมแบบใด ก็ ลวดเชื่อมมันก็มีทั้งหล่อเองนะครับแล้วก็สำเร็จเนาะ พี่น้อง อันคลิปนี้ผมสิมาเว้าแบบภาพรวมเนาะครับเนาะ บางครั้ง งานเชื่อมเนาะครับงานเชื่อมอลูมิเนียมนะครับบางครั้งถ้าเฮ็ดไปแล้วเราบอกไปบางครั้งมันก็บ่คือการปฏิบัติจริงนะครับพี่น้อง การบอกผมสิเอารายละเอียดแบบ คร่าวๆก็แล้วกันเนาะต่อไปก็สิพยายามลงคลิปในการเชื่อมเนี่ยพี่น้องก็ถามมา ใช้ตู้เชื่อมอิหยังนะครับเชื่อมแก๊สหรือเชื่อมอาร์กอนนะครับหรือเชื่อมติ๊กเชื่อมมิกประมาณนั้นเนาะ ครับผมคลิปต่อไปผมก็สิลงเป็น ตู้เชื่อมเนาะตู้เชื่อมที่ช่างวุฒิใช้เชื่อมนะครับผม แล้วก็งานเชื่อมอลูมิเนียมก็มีมา หลากหลายรูปแบบนะครับบางครั้งถ้าผมบอกว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เดี๋ยวสิแบบว่าผู้เก่งกว่าผมก็มีเดี๋ยวเพิ่นสิว่าผมนี่ เก่งบ่มาบอกมาสอนจั่งซั้นนะครับอันผมก็ ออกตัวไว้ก่อนนะครับก็บ่แม่นว่าบอกว่าสอนนะครับอันใดที่ แนะนำได้ก็คือแนะนำล่ะครับอย่าเอิ้นว่าสอนนะเอิ้นว่าแนะนำ นะครับเป็นแนวทางซะ แนะนำเป็นแนวทางนะครับซึ่งแต่ละช่างแต่ละอู่แต่ละบ่อนแต่ละคนก็ การปฏิบัติงานช่างก็สิบ่คือกันนะครับ ช่างบางคนอาจจะเชื่อมแบบนี้เชื่อมขึ้นเชื่อมลง เชื่อมปิ้นเชื่อมคว่ำเชื่อมหงายก็ว่ากันไปบางคนก็อาจสิใช้ไฟจั่งซั้นจั่งซี้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่สรุปผลสุดท้ายก็คือเฮ็ดแล้วงานมันออกมามันใช้ได้ก็คือ จบนะครับนั่นล่ะคืองานช่างเนาะ ผมก็เลยบ่อยากเจาะจงละเอียดลึกนะครับมันบ่คือคลิปท่องเที่ยวนะครับไปเที่ยวเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เบิ่งมันเพลินจบไปนะครับ ครับงานแก้ไขงานช่างบางครั้งมันก็ ต้องพลิกแพลงต่อหน้างานนะครับบางครั้งก็ถ่ายให้เบิ่งบ่ได้หรอกครับบางครั้งก็ถ่ายไปพี่น้องก็บ่เข้าใจซื่อๆว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้นะครับก็รู้แต่ว่าเชื่อมมันติดกันคือจั่งซี้ แผงอินเตอร์คูลเลอร์นะครับมันรั่วมันหยังมานะครับ มันเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็สิมาเจาะจงว่าเฮาก็ต้องทำความสะอาดแผล นะครับทำความสะอาดแผลซะก่อนนะครับเชื่อมแล้วก็ไปอาบน้ำรองน้ำ ซึ่งช่างทุกคนก็รู้ในหลักการนี้เนาะ ว่าต้องทำความสะอาดแผลนั่นล่ะแต่ว่า ช่างแต่ละคนสิมีความสามารถเฮ็ดจั่งใดให้มันอยู่นะครับรู้ว่ามันบางอยู่เฮ็ดจั่งใด ไฟจั่งซั้นจั่งซี้นะครับมันก็เลยนี่ล่ะ เป็นคือข้อยากของงานช่างที่ ช่างแต่ละคนนะครับความสามารถก็บ่คือกันนะอันนี้ที่ผมเว้าอยู่นี่ผมบ่ได้ว่าเจ้าของเก่งเดะครับเพียงแต่ว่า ช่างผู้เพิ่นเก่งกว่าผมก็มีเพียงแต่ว่า ในการปฏิบัติงานเนาะครับผม ก็คือเฮ็ดจั่งใดออกมาแล้วงานมันใช้ได้นะครับ งานมันออกมามันจบนะครับก็เป็นว่าโอเค คลิปนี้เป็นหยังคือออกมาเว้าที่เพราะว่ามี เพิ่นถามมาเนาะก็สิได้พยายามลงคลิปงานเชื่อมอลูมิเนียม หลายขึ้นนะครับหลายขึ้น นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจก็เบิ่งพอเป็นแนวทางเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วถ้าคิดว่ามันดีจั่งไปวิเคราะห์เบิ่งแล้วก็จั่งค่อยไปเฮ็ดนำนะครับ ถ้าเบิ่งแล้ว โอ้ยบ่ถูกบ่ต้องแล้วก็อย่าไปเฮ็ดนำนะครับก็เบิ่งบ่เบิ่งก็ได้นะครับก็บ่ว่ากันนะครับผม ก็เว้าทำความเข้าใจกันเล็กน้อยเนาะ นะครับ จากนี้ก็อันนี้แก้ไขแล้วล่ะพี่น้อง แก้ไขแล้วมันเป็นอินเตอร์เนาะก็สิไป แจ้งนะครับเสมียนเพิ่นก็ส่งงานไปจบ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับผม ส่วนผู้ใดอยากรู้รายละเอียดว่าจั่งซั้นจั่งซี้หลังไมค์เนาะหลังไมค์มาก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่าบางครั้งนี่บอกไปพี่น้องก็อาจจะ เพื่อนช่างอาจจะบ่รู้บ่เข้าใจคือกันเพราะว่าบางครั้งผมเฮ็ดผมก็ยังงงเจ้าของอยู่เดะว่าเอ้า มันลำบากจั่งซี้การปฏิบัติงานนะครับ การเชื่อมจั่งซี้เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้มันคืออยู่ บางครั้งบ่อยู่ก็อุดกาวไปก็มีครับ เนาะ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้หมดซุอย่างซุแนวเนาะครับ พี่น้องเนาะ มันเป็นงานแบบ เขาเอิ้นงานหยังก็งานทำมือเนาะงานใช้ฝีมือจักหน่อยมันก็เลยเป็น อิหยังที่เว้า ยากนะมันบ่มีสูตรตายตัวแหมพี่น้อง งานแตกงานซ่อมมาแต่ละอย่างมันบ่มีสูตรตายตัวว่า เจ้าต้องเชื่อมลักษณะนี้เด้อคือกันคือการเรียนมาคือต้องเชื่อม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 ให้มันได้ประมาณนี้นะครับ มันบ่คืองานสร้างนะครับ งานแก้ไขเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ครับมันสิยืดยาวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมคลิปนี้ขอบคุณ FC แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ